อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่DAONUEA Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาพบกับ เก้า อันดับเครื่องปรินเตอร์ Wi-Fi ยี่ห้อไหนดี ที่มีทั้งแบบพกพาแบบตั้งโต๊ะที่สามารถปริ้นเอกสารปริ้นรูปให้คมชัด แล้วก็มีสีสันที่สวยงามสะดุดตา เป็นที่นิยมนะครับ มีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจ แล้วก็มีตัวไหนบ้างที่มีราคาอยู่ในงบประมาณที่ท่านผู้ชมตั้งไว้ โอเคครับ เราตามไปดูกันเลย เครื่องปริ้น Wi-Fi เป็นเครื่องปริ้นที่คุณสามารถส่งสัญญาณระหว่างคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์อื่นๆ เพื่อสั่งปริ้นงานได้ โดยที่คุณไม่ต้องหาสาย ยู เอส บี มาเชื่อมต่ออุปกรณ์เข้าด้วยกัน ซึ่งช่วยลดความยุ่งยากในการใช้งานได้เป็นอย่างมาก ทำให้ในปัจจุบันมีผู้ผลิตเครื่องปริ้นหลายยี่ห้อ แล้วก็ได้ผลิตเครื่องปริ้น Wi-Fi ที่สั่งพิมพ์แบบไร้สายนี้ออกมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ เอช พี Canon Brother แล้วก็ Epson ครับ แล้วผมก็ได้ทำการสืบค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น MyBlade Top สิบ แล้วก็รีวิวจากผู้ใช้งานจริง ผ่านแพลตฟอร์ม Shopee แล้วก็ Lazada เพื่อเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อเครื่องปริ้น โดยผมนำมาแนะนำทั้งหมด เก้า รุ่นด้วยกัน โดยจัดเรียงจากราคาถูกไปหาราคาแพงจะมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับ เริ่มจากอันดับที่ เก้า เครื่องปริ้น เอช พี Wi-Fi รุ่น DeskJet ไอ เอ สองเจ็ดเจ็ดห้า ถือเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมในปัจจุบัน DeskJet ไอ เอ สองเจ็ดเจ็ดห้า จาก เอช พี ที่มาพร้อมกับสีขาวสะอาดตาและฟังก์ชันแสนครบครัน ไม่ว่าจะเป็นปริ้นสแกนหรือถ่ายเอกสาร อีกทั้งยังปริ้นได้หลายขนาดทั้ง เอ สี่ บี ห้า และ ดี แอล Envelope ดังนั้นไม่ว่าจุดประสงค์ในการใช้งานของคุณจะเป็นแบบใด รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ได้ทุกรูปแบบครับที่สำคัญรุ่นนี้มีความเร็วในการปริ้นถึง ยี่สิบ แผ่นต่อนาทีสำหรับการปริ้นแบบขาวดำ แล้วก็ปริ้น สิบหก แผ่นต่อนาทีสำหรับการปริ้นสี ฉะนั้นใครที่ต้องการปริ้นเอกสารจำนวนมากอยู่เป็นประจำ รุ่นนี้ช่วยให้คุณประหยัดเวลาในการปริ้นได้มากเลยทีเดียวครับ สำหรับเครื่องปริ้นตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทอันดับ แปด เครื่องปริ้นยี่ห้อ Fujifilm Wi-Fi รุ่น Mini Link เป็นเครื่องปริ้นไซส์มินิจากแบรนด์ Fujifilm รุ่น Mini Link เป็นเครื่องปริ้นรูปภาพไซส์มินิจากแบรนด์ Fujifilm รุ่น Mini Link ซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกับโทรศัพท์มือถือแล้วก็มีน้ำหนักเบา จึงเหมาะกับการพกพาไปเที่ยวหรือทำงานได้อย่างสะดวกสุดๆ อีกทั้งยังสามารถสั่งปริ้นได้ง่ายผ่านระบบบลูทูธของสมาร์ทโฟน โดยจะปริ้นจากรูปภาพโดยตรง หรือจากวิดีโอก็ได้เช่นกันครับ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับฟังก์ชันกรอบรูปที่มีให้เลือกมากกว่า สามสิบ แบบ เหมาะกับคนที่ชื่นชอบการตกแต่งรูปภาพเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ที่สำคัญรุ่นนี้ใช้เวลาในการปริ้นเพียงแค่ สิบสอง วินาทีเท่านั้น เรียกได้ว่ารวดเร็วทันใจวัยรุ่นกันเลยทีเดียวครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ สามพัน พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ เจ็ด เครื่องปริ้น Kodak Wi-Fi รุ่น อาร์ โอ ดี เอส เอ็ม เอ็ม พี ดับเบิลยู วาย แบรนด์ Kodak มีชื่อเสียงในด้านการผลิตกล้องฟิล์ม ซึ่งถือเป็นกระแสในหมู่วัยรุ่นในปัจจุบัน นอกจากผลิตกล้องแล้ว Kodak ยังผลิตเครื่องปริ้นรูปภาพสำหรับพกพา เพื่อเอาใจผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพเป็นชีวิตจิตใจ รุ่นที่เราเลือกมาแนะนำในวันนี้นั่นก็คือ อาร์ โอ ดี เอส เอ็ม เอ็ม พี ดับเบิลยู วาย เป็นเครื่องปริ้นที่มีดีไซน์เรียบง่ายสำหรับปริ้นรูปภาพไซส์ สองคูณสาม นิ้ว สั่งการผ่านมือถือด้วยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ Kodak Smile สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งบน iOS แล้วก็ Android แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนั่นก็คือ รุ่นนี้พิมพ์ได้ถึง สี่สิบ รูปภาพต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และใช้เวลาชาร์จเพียงแค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้นครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ หก เครื่องปริ้นยี่ห้อ Canon Wi-Fi รุ่น พี วี หนึ่งสองสาม Canon คือหนึ่งในแบรนด์ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการผลิตเครื่องปริ้นและกล้องถ่ายรูป และมักจะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ให้ทันสมัยอยู่เสมอ เช่นเดียวกับการผลิตเครื่องปริ้นพกพารุ่น พี วี หนึ่งสองสาม ที่เราเลือกมาแนะนำในวันนี้ เพราะเป็นเครื่องปริ้นรูปภาพไซส์มินิแบบพกพาที่มีขนาดเล็ก และดีไซน์ทันสมัยมาพร้อมกับความสามารถในการสั่งปริ้นแบบไร้สาย อีกทั้งยังใช้กระดาษ Canon Zinc ที่จะช่วยให้ภาพของคุณไม่เกิดรอยขีดข่วนหรือเหนียวติดกัน จึงได้รูปที่มีคุณภาพและไม่ต้องกังวลเรื่องการเก็บครับ ทั้งนี้คุณจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Canon Mini Print สำหรับการปริ้นด้วยครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท อันดับ ห้า เครื่องปริ้นยี่ห้อ เอช พี Wi-Fi รุ่น Wireless เอ หนึ่งห้า เอ ไอ โอ เป็นเครื่องแบบ multifunction Inkjet รุ่น All in One Printer Ink Tank ดับเบิลยู แอล สี่หนึ่งห้า Wi-Fi เป็นเครื่องปริ้นที่มีครบแทบทุกฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นปริ้นสแกนหรือถ่ายเอกสาร อีกทั้งยังสามารถสั่งปริ้นได้ทาง ยู เอส บี แล้วก็ Wi-Fi เรียกได้ว่าครบจบในรุ่นเดียวเลยครับ นอกจากนี้คุณยังสั่งปริ้นได้ทั้งขาวดำและแบบสี โดยสามารถปริ้นขาวดำได้ถึง แปด หน้าต่อนาที และปริ้นสีได้ ห้า หน้าต่อนาทีเลยครับ ซึ่งถือว่าเร็วใช้ได้เลย อีกทั้งนะครับยังปริ้นได้หลายขนาดตั้งแต่ เอ สี่ เอ ห้า เอ หก แล้วก็ ดี แอล Envelope ใครที่กำลังมองหาเครื่องปริ้นสำนักงานหรือเครื่องปริ้นสำหรับใช้ในบ้าน รุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเลยทีเดียวครับ ส่วนสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ สี่ เครื่องปริ้นยี่ห้อ Brother Wi-Fi รุ่น ดี ซี พี ที ห้าหนึ่งศูนย์ ดับเบิลยู เป็นอีกรุ่นที่ผู้ใช้งานจริงส่วนใหญ่ต่างพึงพอใจในคุณภาพทั้งเรื่องของการปริ้นงานและการเก็บรักษาหมึกไว้เป็นอย่างดี ทำให้หมึกไม่แห้ง ที่สำคัญคือคุณภาพคุ้มราคาด้วยครับเนื่องจากรุ่นนี้เป็นเครื่องปริ้นแบบมัลติฟังก์ชัน จึงทำงานได้อย่างหลากหลาย ทั้งปริ้น สแกน และถ่ายเอกสาร อีกทั้งปริ้นได้ทั้งเอกสารและรูปภาพ โดยให้ความละเอียดชัดถึง หนึ่ง พันสองร้อย คูณ หกร้อย พิกเซล จึงได้ภาพที่สวย อีกทั้งยังถ่ายเอกสารคมชัดตัวอักษรไม่เบลอ จึงอ่านง่ายครับ โดยรุ่นนี้ให้คุณสามารถใส่กระดาษพร้อมกันได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แผ่น ทำให้ไม่ต้องเพิ่มกระดาษในระหว่างพิมพ์บ่อยๆ อีกด้วย สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท อันดับ สาม เครื่องปริ้น Canon Wi-Fi รุ่น จี เอ็ม สองศูนย์เจ็ดศูนย์ เป็นอีกรุ่นที่เหมาะกับการใช้งานในสำนักงานที่เน้นการปริ้นงานขาวดำครั้งละมากๆ เพราะรุ่นนี้ออกแบบมาให้พิมพ์ได้สูงสุดถึง แปดพันสามร้อย แผ่นต่อครั้ง อีกทั้งยังประหยัดหมึกได้เป็นอย่างดีช่วยลดความกังวลเรื่องการเติมหมึกบ่อยๆ และลดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ได้ด้วยครับ นอกจากสีขาวดำแล้วรุ่นนี้ยังสามารถปริ้นสีได้อีกเช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้นนั่นก็คือรุ่นนี้มีถาดใส่กระดาษสองถาด ซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถสั่งปริ้นเอกสารที่ใช้กระดาษที่แตกต่างกันได้ในครั้งเดียว โดยสลับกระดาษในระหว่างปริ้นหรือสั่งปริ้นแยกกันช่วยประหยัดเวลาได้เป็นอย่างดีครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ สอง เครื่องปริ้นยี่ห้อ Brother Wi-Fi รุ่น เอ็ม เอฟ ซี แอล สองเจ็ดหนึ่งห้า ดี ดับเบิลยู Mono Laser ถือเป็นอีกรุ่นที่มีฟังก์ชันในการใช้งานที่ครบครันสุดๆ เนื่องจากรุ่นนี้นอกจากจะเป็นเครื่องปริ้นที่สั่งปริ้นแบบไร้สายผ่านแล็ปท็อปและโทรศัพท์มือถือได้แล้ว ยังสามารถทำได้ทั้งส่งแฟกซ์สแกน ปริ้นแล้วก็ถ่ายเอกสารได้ในเครื่องเดียว อีกทั้งยังใช้ระบบเลเซอร์ในการปริ้นซึ่งเหมาะกับการปริ้นงานจำนวนมากพร้อมๆกัน เราขอแนะนำรุ่นนี้เป็นพิเศษกับผู้ที่ต้องการซื้อเครื่องปริ้นสำหรับใช้สำนักงาน อย่างไรก็ตามรุ่นนี้ยังมีข้อเสียนั่นก็คือ รองรับเพียงกระดาษไซส์ เอ สี่ เท่านั้นครับ จึงไม่สามารถปริ้นสีอื่นๆที่ต้องพิมพ์ลงบนกระดาษไซส์เล็กลงมาได้ครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันดับหนึ่ง เครื่องปริ้น Epson แอล หกหนึ่งเก้า เป็นเครื่องปริ้นสำหรับปริ้นเอกสารหลายขนาด โดยสามารถสั่งปริ้นได้ทั้งผ่านระบบไร้สายแบบ Wi-Fi หรือใช้สาย ยู เอส บี เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ก็ได้เช่นกันครับ อีกทั้งยังมีฟังก์ชัน Epson Connect ที่ให้คุณสามารถสั่งปริ้นในระยะไกลได้ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของบ้านหรือออฟฟิศก็สามารถสั่งปริ้นได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชันครับ ที่สำคัญคือความละเอียดในการพิมพ์ทั้งสีและขาวดำของรุ่นนี้สูงถึง สี่พันแปดร้อย คูณ หนึ่งพันสองร้อย ดี พี ไอ เรียกได้ว่าเป็นความละเอียดขั้นสูงเลยทีเดียวครับ ทำให้ได้ภาพที่คมชัดได้มาตรฐานที่สำคัญคือรุ่นนี้เหมาะกับการใช้งานส่วนตัวและสำนักงานด้วยครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก มายเบลด ดอท คอม ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเครื่องปรินเตอร์ Wi-Fi นะครับ โอ้โห ที่มีทั้งแบบ ตั้งโต๊ะนะครับที่มีแบบใช้กับสำนักงานหรือว่าพกพาก็ดีนะครับ ในแต่ละตัวนั้นมีคุณสมบัติการใช้งานที่แตกต่างกันไปนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกใช้ให้ตรงกับการใช้งานหรือวัตถุประสงค์ของตนเองที่จะต้องการใช้เครื่องปรินเตอร์นั้นๆนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากชอบคลิปนี้นั้น อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ